โอ้โห จังหวะแรกไม่ลงครับแม่ โอ้จังหวะที่สองนี่กระโดดเลยครับแม่ทางฝั่งของอากาพอคิง
ไม่เจ็บเบี้ยไม่เจ็บตีลังกาเลย
นะครับ
จังหวะตีลังกา
ว้าวจังหวะนี้
ไม่เจ็บเท่านี้ไม่เลยไม่รอง
มันล่ามองนี่มันล่ะ
จังหวะนี้เป็นทางฝั่งของ
ออกมาตรงนี้นะกู
โรงเรียนอากาพอ
โอ้เล่นบินเล่นน้องตัวมันล่ะ คนละ
โอ้โหเข้าสองผู้รักษาประตู
ได้ตอนเดียวนะ สวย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 ปัด
ได้อยู่หมายเลขห้าให้ทางฝั่งหมายเลขสิบเอ็ด โอ้โหอวดตูมเดียวเลยอ่าไม่เข้ากรอบจังหวะนี้เป็นลูกตั้งเตะอีกครั้งนึงครับของ โรงเรียนอามะม่วง
อ๋อ หลงฟังว่าทำไมมาตินไปอยู่ตัวสุดท้าย
เมื่อกี้ผมก็หลง อินไปอิน อิน
ไปเลยนั่นนั่นคามินั่น เออทงไป
ข้าว
เอาบอลลงเอาบอลลงไป
หมายเลขเจ็ด ได้อยู่หมายเลขแปดโรงเรียนอามะม่วงให้ทางฝั่งหมายเลขสิบห้าโอ้โห อ่าปั๊มบอลจังหวะนี้ยังได้อยู่โรงเรียนอามะม่วง
ไม่ใส่โดดน้องแข้งวะ
เกี่ยวไปเลย
โดดน้องแข้งวะ
ไป
เอ้าโห
ไปจ่ายจ่ายเลยเออลงไปได้นั่น
สิบเอ็ด เอ้า เล่นเหมือนผู้ใหญ่เลยครับแม่อ่านั่นเลยครับเซฟด้วยครับเซฟด้วยครับโอ้โห
ไม่โซ่ตัวนี้มันเล่นดีมันเล่นทั้งสองคนเลยมันเล่นดีทั้งสองเลยโอ้
นี่
เก่งเก่งครับ
ไม่บอกว่ารุ่นเก้าปีนี่ไม่เชื่อครับแม่
อามินมันสเต็ปเดียวกู
เออ
ฉับฉับ
เก่งเก่งเนี่ย
กูไม่มีรองเท้าสีขาวอ่ะ
ได้อยู่หมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขเจ็ด
ฮะ
กูไม่มีรองเท้าถุงเท้าสีขาว
ไม่เป็นไร เขาไม่ได้บังคับตีเลยว่าต้องใส่ถุงเท้ายาวใช่ไหม
อ่า ลูกอยู่ทางฝั่งของบอลให้บอลออกครับเป็น
ครับ ใส่ถุงเท้าปะได้ไหม
เออ
ทางฝั่งอากาบอกคิง
ทุ่มไปหน้า ทุ่มไปหน้าเออ
ดิด ดิดลายบอลด้วย
อ่าออกไปแล้ว
ไม่ลายบอลเราไปถึงบ้านมันเค้กไว้เนียน
ในนี้น้องเหรอ
ครับ ชื่อนาดิดนามกุลวังแต่ข้องปะเดียวกันเนี่ยเออปะเดียวกันแม่เดียวกัน
เขาเรียนอยู่ไหน
เรียนอยู่บ้านริมทะเลแต่เล่นไอ้
เอามามั่ง
อามะม่วง
ข้าวมาดิ
ดิดดิดไป
สิบห้า
เล่นบอลบอลเล่นเล่นเล่น
นายอยู่หมายเลขเก้า
ไปไปตามตาม
ยังยิงโอ้โหวิ่งดีมากแม่ทางฝั่งหมายเลขสิบห้าทางฝั่งเอามะม่วงได้อยู่หมายเลขสิบเอ็ด ไหลก็โอ้โหย้อนหลังเป็นลูกทุ่มของอามะม่วง ก็รุ่น
ดีด
ดูคนดูคนดูคน
ดิด ไม่ต้องชิงเพื่อนโยนดีตาเพื่อนไม่ต้องชิง
รุ่นสิบสองปีก็เข้าไปสู่รอบรองนะครับอามะม่วง
บอลไปเลยดิดพิง
รุ่นนี้ก็เข้ารอบรองนะครับนี่เหลืออีกหนึ่งนัดครับ ว่าพวกเขาจะเข้าไปชิงชนะเลิศได้หรือเปล่า
ทุ่มไปนี่นี่นี่
ใครจะเป็นคู่ชิงของโรงเรียนเกาะยาวครับมาชุดนี้
เออ ไปไปไป
ได้อยู่
จ้า
หมายเลขสิบเอ็ด
ต่อเรา
ไม่ผ่านหมายเลขสิบ โอ้โห ปินหลังเท้าจังหวะนี้เป็นทางฝั่งของเสื้อสีม่วง
ลงลงลง
เจ้าหน้าที่ไฟสนามครับเจ้าหน้าที่ไฟสนามขอไฟหน่อยครับอ่าเปิดไฟให้หน่อยครับ
ไป
โอ้โห หมายเลขห้านี่ชับผึดชับผึด
เออ
ดิด ดิดข้าวบนก่อนข้าวบนก่อนเนี่ยข้าวข้าว
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับ
เล่นเล่นเล่นเกมอยู่ครับ เล่นเกมมันเลยโอ้ต้องเตือนนะมันคือดูพี่ ลบลบลบมานั้น ลบพวกกลับมา ไม่โน่นนี้ ไม่โน่นนี้ นอนนอนได้ไหม
จังหวะนี้หมายเลขแปด
อย่ารอ
จับจับ
เข้าสองผู้รักษาประตูจับหวดสะดงขึ้นมาเก็บบอลได้เปล่าทางฝั่งหมายเลขสิบห้าโอ้โหจังหวะนี้
ไม่เจ็บแล้วมัน
โดนเคลียร์ไป ได้อยู่หมายเลขสิบเอ็ด
ฮะ
โอ้โห อ่าไฟมาแล้วครับขอบคุณมากครับ
ทีมงานใครนะ ช่าง มาแล้วมาแล้วครับ เขาอยู่ที่พัก
หมายเลขสิบเอ็ด ได้อยู่ โอ้โหหมายเลขเก้า <laughs> บอกแล้วอย่ากดกิ่งเปิดไฟพอ โอ้
ถึงลูกถึงคนถึงคนถึงถึงถึง
หมายเลขสิบห้าได้อยู่โอ้ยสีดานเธอจังหวะนี้
ลูกน้องเลย
ผมบอกเลยว่าเล่นดีว่าบังมันแล้ว
เข้าสองผู้รักษาประตู สาดโด่งขึ้นมา หมายเลขสิบจังหวะทำยังไงจังหวะนี้บังบอลได้ เตะเข้ากลางให้ทางฝั่งหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดให้ทางฝั่งหมายเลขสิบห้า โอ้โห สามหนึ่ง ห้าห้าติ๊กตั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 กห้า โอ้โหจังหวะ จังหวะนี้บอลไหลตัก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 เข้าไปชาร์จครับมาหมายเลขสิบห้า โอ้ ขึ้นนำเลยครับมะม่วงอ่ะ โอ้โหจังหวะนี้ หมายเลขสิบเอ็ด ยิงจังหวะนี้ บอลไม่ได้มีอะไรครับแต่ว่าจังหวะนั้นโดนรบกวนสมาธิครับ โอ้โห
ไปเลยไปเลยลากไปเลยลากไปบีบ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 เข้าไปบีบเข้าไป
หมายเลขสิบเอ็ด คัดแบ็คเข้ามาหาหมายเลขแปดไม่นานครับ ไม่นานไม่นานไหนท่าดีใจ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 อ่า อ่าอีกรอบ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 อ่า ยังไม่รอบสนามที่เอาใหม่ โอ้โหดีใจได้ไม่นานครับแม่ ทางฝั่งโรงเรียนอ่าวมะม่วง อ่ะกลับมาเสมอกันแล้วครับอ่าสกอร์ครับ scoreboard ใส่ให้ด้วยครับ
เฮ้ย ผมห้ามไม่ทันแล้วครับพี่
อ่า หมายเลขสิบ
ผมห้ามไม่ทันแล้วพี่
ห้า ห้า เอาแล้วเอาแล้วไหมท่าดีใจท่าดีใจอ่าเช็ดหัวเกือกเช็ดหัวเกือก อ่าหมายเลขสิบ โอ้โหท่าดีใจครับเมื่อกี้เช็ดหัวเกือก อ่า อ่าเรามาชมลูกนี้ จะเอาคืนได้หรือเปล่า อ่าใครใครตกลงดีๆตกลงดีอ่าไขว้ขาแบบนัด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 แนะกันได้ดีอ่าสับขาหลอกอัพโอเค อ่า สูตรนี้ผมไปหน่อยครับอ่า <laughs> ยังได้อยู่หาก่อนหาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยังอยู่บนขวา <laughs> ยังได้อยู่ทางฝั่งอ่าวมะม่วงโอ้โหขวดกองเชียร์ขึ้นมาจังหวะนี้ว่าไงหมายเลขสิบเอ็ดยังได้อยู่ อ่าคนนี้ต้องหลีกเลยครับเห็นหมายเลขห้านี่ต้องหลีกเลยครับ หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้าว่าไงจังหวะนี้ผู้รักษาประตู จับอ่า
เร็วๆเขียวเร็ว
โอ้
สวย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 
สาดโด่งขึ้นมาอ่ายังได้อยู่ บอล ออกไปสำหรับสำหรับหมายเลขสิบเอ็ดลูกนี้หมายเลขเจ็ด ทุ่มจังหวะนี้ยังได้อยู่หมายเลขเจ็ดโอ้โห คัดแบ็กให้ทางฝั่งหมายเลข ไม่มีครับมา โอ้โหอ้าหมายเลข หมายเลขสิบห้า โอ้โห หมายเลขเจ็ดจังหวะนี้ ไม่ผ่านหมายเลขสิบโอ้โหหมายเลขสิบสองอ่า หันหลังมาเหมือนกันเลยครับหมายเลขยี่สิบสองกับหมายเลขห้า แยกไม่ออกเลยครับ ยังได้อยู่หมายเลขห้า อ่า
อ่ามาไปไหนเราลงไปไหนเราลงมาถึงนู้น
จับแพ็กจับแพ็ก สาดขึ้นมา
ไม่รู้เลย
สาดโด่งขึ้นมาเป้าหมายอยู่ที่ทางฝั่งหมายเลขสิบเอ็ดจากบอลได้หรือเปล่ายังไม่ออกเล่นต่อได้ จังหวะนี้โอ้โหไม่ผ่านหมายเลขสิบเอ็ด ดีใจได้ไม่นานครับสำหรับ โรงเรียนอ่าวกระเพาะครับโอ้โหโดนหมายเลขสิบซัดจากครึ่งสนามครับ เป็นลูกทุ่ม หมายเลขยี่สิบสอง
นั่นนั่นไปเออ
ทุ่มให้หมายเลขแปดจังหวะนี้โอ้โหทุ่มมาอย่างไรให้กลับแบบนั้นนะ
จังหวะรับจังหวะรับจังหวะรับแน่คุณ
โดยหมายเลขสิบ โอ้โหไม่ผ่านหมายเลขห้าได้ลูกหมายเลขสิบเอ็ด
เอา ลงไปลงไปลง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 
ลูกทุ่ม
ถอยถอยถอย
โอ้โหจับได้ก็ทุบเลยครับหมายเลขเจ็ดหมายเลข สิบห้าได้อยู่หมายเลขเจ็ด ยกขึ้นมาหมายเลขแปดจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งผู้รักษาประตูอ้า โอ้โหจบการแข่งขันครึ่งแรกไปเลยครับ